สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าว หรือว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว มื้อนี้กระถินน้อยก็เลยมีเมนูเด็ดหลังการเกี่ยวข้าวเนาะจ้า อ่อมบักหอยใส่อีกะปูใส่กบจ้า มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆที่กระถินน้อยหามาได้จ้า อันนี้ก็เป็นอีกะปู ขั้นตอนแรกกระถินน้อยจะตำปูให้มันแบบว่าละเอียดก่อนเนาะจ้า แล้วจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปกรองเอาแต่น้ำมันปูเนาะจ้ะ อันนี้คือมันอาจจะดูน้อยเพราะว่าแม่เป็นคนตำปูให้ แล้วแม่ก็ตำก่อนกระถินน้อย กระถินน้อยลืมอัดจ้ะ ลืมเปิดกล้องเนาะ ลืมกดอัด ก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดอีกรอบสอง มันก็เลยเบิ่งน้อยเนาะจ้ะ แต่ว่าที่จริงกรองไปแล้วรอบหนึ่งเด้อ นี่ค่ะ เราก็กรองเอาแต่น้ำ เอาแต่มันปูเนาะจ้ะ ปูนี่เป็นปูที่ไปขุดมาจ้ะ จากทุ่งไร่ทุ่งนาของเรา ตอนนี้ปูเริ่มมันแล้วเด้อจ้ะ กบก็เริ่มมันแล้ว บักหอยก็เริ่มสิเข้าไงแล้วจ้ะ อันนี้จ้ะบักหอย คำว่าบักหอยเข้าไงก็หมายถึงว่าปกติบักหอยมันจะอยู่ในหนองน้ำเนาะจ้ะ แต่พอเวลาที่เราแบบว่าเกี่ยวข้าวอิหยังแล้วแล้ว มันจะเริ่มไปอยู่ในขี้ดินในขี้ตมจั่งซี้จ้ะ บ้านกระถินน้อยเอิ้นว่าบักหอยเข้าไงจ้ะ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าบักหอยเข้าไงหรือว่าบักหอยที่เราไปขัวมาจากดินน่ะ บางเทื่อเราแบบบ่ต้องแช่โดนก็ได้จ้ะ แต่ว่าถ้าบักหอยที่เอาในน้ำต้องแช่ข้ามคืนเนาะ อันนี้กระถินน้อยก็แช่มาประมาณครึ่งมื้อจ้ะ ก็เอามาล้างมาตัดก้นทำความสะอาดดีๆ อันนี้ตำข้าวเบื่อจ้ะ ข้าวเบื่อคือข้าวสารเหนียวแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมง เอามาตำให้มันละเอียดเนาะ เอาไปใส่ในน้ำอ่อมน้ำแกง มันจะได้มีความแบบว่าเข้มข้นอั่วรั่วจ้ะ ตำให้ละเอียดเลยจ้า หลังจากที่เราตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปละลายในน้ำเปล่าค่ะ ละลายทิ้งไว้เลยจ้ะ นี่ค่ะ เพื่อว่าเวลาเราเอาไปใส่ในน้ำแกงมันจะได้แบบบ่จับกันเป็นก้อนแล้วก็บ่ติดก้นหม้อเนาะจ้ะ เราก็จะละลายเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลย พี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วไปจ้า กระถินน้อยนะแล้วละเด้อ เอาข้าวขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้วจ้า จากนี้ไปก็หาขุดอีกะปูอย่างเดียวเลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปมาเตรียมเครื่องอ่อมจ้ะ ใส่บักพริก พริกแห้ง พริกดิบเช่นเดิมจ้า ความเผ็ดตามชอบของแต่ละคนเลยนะคะ มื้อนี้กระถินน้อยตำเครื่องจะบ่ค่อยละเอียดปานใดเด้อค่ะ เอาแบบหยาบๆเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมค่ะ อันนี้เป็นหัวหอมแดง เวลาเฮ็ดพวกแกงพวกอ่อมกระถินน้อยจะมักใส่กระเทียมลงไปเด้อจ้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความหอมความแซ่บแล้วก็ช่วยดับคาวได้เนาะ อันนี้เราก็ตำให้มันแบบว่าเข้ากันค่ะ มื้อนี้เครื่องแกงจะเป็นตั้งใจโขลกให้มันเป็นแบบว่าหยาบๆจ้ะ อันนี้ก็เป็นกบ กบนาจ้ะ เราก็เอามาสับเป็นท่อนๆ ชิ้นพอดีคำอะค่ะ กบมันเริ่มมีความมัน อันสีส้มๆของมันเมื่อกี้ก็คือมันกบเลยจ้ะ ใส่เข้าไปนำกันเลย พวกเครื่องใน พวกมันกบเนาะ เอาออกแต่พวกไอ้บีอิหยังของมันที่มันขมๆนะคะ กะใส่ตะไคร้ทุบหั่นท่อน ใส่ข่า ข่าแก่หั่นเป็นแว่นลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรสจ้ะ อ่อมกบที่ขาดบ่ได้ก็คือข่าเด้อค่ะ จะใส่เป็นแบบว่ายอดข่าอ่อน ลำข่าอ่อน หรือว่าใส่หัวข่าก็ได้จ้ะ มันจะมีความหอมความแซ่บเข้ากันกับกบ เมื่อกี้ก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปเนาะ จากนั้นเราก็เอาไปตั้งไฟแล้วก็คั่วให้เครื่องต่างๆมันสุกหอมเข้ากัน มื้อนี้กระถินน้อยน่ะ บ่ได้เผากบเด้อจ้า เพราะว่ากระถินน้อยตั้งใจจะเอามาคั่วก็เลยบ่ได้เผาเนาะ พอดีพ่อเพิ่นฟ้าวไปธุระนำก็เลยบ่มีคนเผาให้ กระถินน้อยเผาเองบ่ค่อยเป็นค่ะ แต่จะให้ดีก็คือต้องเผาก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเผานี่คือกบมันจะบ่มีกลิ่นคาวเนาะ อันนี้เราก็พยายามคั่วให้มันแห้งให้ได้ที่จ้ะ กลิ่นคาวมันก็จะหายไปคือกัน หลังจากที่คั่วได้ที่แล้ว เราก็จะเติมน้ำลงไปเนาะจ้ะ อันนี้เป็นน้ำมันปูจ้ะ น้ำที่เราคั้นอีกะปูออกมาเนาะ เราก็จะเอามาคั่ว มาตั้งไฟให้มันเดือด ให้มันแตกมันจ้ะ เขาเอิ้นว่า เฮ็ดให้มันแตกมันปูนะจ๊ะ คล้ายๆเราเอากะทิมาเคี่ยว เคี่ยวเพื่อให้มันแตกมัน มันจะได้มีความมัน ความหอม ความแซ่บเนาะ อันนี้น้ำอีกะปูก็เช่นกันค่ะ เคี่ยวคือจั่งกะทิเลยจ้ะ เคี่ยวไฟกลางๆเนาะจ้ะ แล้วก็ปูมันจะเริ่มค่อยๆแตกมันของมัน เวลามันแตกมันได้ที่แล้ว มันจะเป็นลักษณะคือจั่งจับกันเป็นก้อนน้อยๆ เป็นตะกอนน้อยๆจ้ะ แล้วก็มันมันก็จะลอยอยู่ทางเทิงเนาะ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีส้มจ้ะ จากตอนแรกมันจะเป็นสีแบบสีคล้ำๆ นี่ค่ะ ปูเริ่มแตกมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวกระถินน้อยจะตักให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้า มันจะเป็นมันๆ แล้วก็เป็นเม็ดน้อยๆอยู่ทางล่าง ประมาณนี้ เป็นว่าได้ที่แล้วจ้ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดอีกะปูก็ต้องเฮ็ดประมาณนี้เด้อจ้ะ มันจะได้กินปูแบบมีอรรถรส มีความหอมความแซ่บ อันนี้เป็นน้ำล้างครกค่ะ การเฮ็ดอ่อมรวมใช้หลายขั้นตอนนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำข้าวเบือที่เราละลายไว้เนาะ ผู้ใดบ่มีข้าวเบือก็อาจจะใช้น้ำแป้งเปียกจั่งซี้แทนก็น่าจะได้อยู่เดะค่ะ แป้งมันมาละลายน้ำใส่ลงไปคล้ายๆราดหน้ากระถินน้อยว่าก็น่าจะได้ แต่ว่ามันก็คงจะบ่แซ่บคือข้าวเบือปานใดค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้ให้เบิ่งมันของมันปู เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจักหน่อยจ้ะ พอให้ข้าวเบือมันละลายดีเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะใส่บักหอยลงไปค่ะ บักหอยนี่จะใส่ช่วงท้ายๆ เพราะว่าหอยมันสุกง่ายค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่เร็ว ถ้ามันสุกมากเกินไป บักหอยมันจะจ่อยจ้ะ อันนี้ก็บักหอยหน่วยน้อยอยู่เด้อค่ะ พอดีมันเพิ่งเริ่มหาได้เนาะ จูบแต่ละเทื่อนี่หลุดเข้าคอเลยค่ะ หน่วยน้อยหลายก็ได้ เราก็แกงไปเรื่อยๆให้หอยมันสุกจ้ะ หอยสุกเบิ่งจั่งใดก็คือปากมันจะเริ่มเปิดออกนะจ๊ะ เปลือกตรงปากหอยอะค่ะ ก็แสดงว่าหอยสุกแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ผัก ผักของเราในมื้อนี้ก็จะมีดอกแค มีต้นหอม ผักชีลาว ผักชี ผักอีตู่ แล้วก็มีผักขมนิดนึงค่ะ ผักขี้ขมหรือว่าผักขี้แสดเนาะ นิดเดียวอีหลีค่ะ มันยังบ่ค่อยเกิดเนาะ แล้วก็มีใบผักอีเลิศค่ะ ผักขี้ขมนี่กระถินน้อยมักใส่เพราะว่าจะได้ตัดเลี่ยนของปูลงจักหน่อยหนึ่งค่ะ กระถินน้อยมักแบบว่ากลมกล่อมบ่ค่อยมักเลี่ยนปานใด ใส่ดอกแคลงไปก่อนเนาะจ้ะ นี่ดอกแคถ้ากำลังเป็นสระอินี่คือกำลังแซ่บจ้ะ ดอกแคเป็นสระอิก็คือยังบ่ค่อยบานเนาะ เราก็แกงให้ดอกแคมันสุก แล้วก็ใส่ผักอื่นๆตามลงไปจ้า ถ้าผู้ใดมีผักกาดดอกก็เอามาอ่อมใส่ปูก็เข้ากันคือกันเด้อจ้ะ ผักกาดดอกภาษากลางน่าจะเอิ้นว่าผักกวางตุ้งบ่จ้ะ แต่ว่าบ้านกระถินน้อยเอิ้นว่าผักกาดดอกเนาะ ที่ดอกมันจะเหลืองๆอะค่ะ ก็ใส่ผักอื่นๆตามลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็แกงให้ผักมันสุกเข้ากันดีจักหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ปรุงหม้อได้เลยจ้ะ มีใบบักกูดนำเด้อจ้าเมื่อกี้บ่รู้ว่ากระถินน้อยได้บอกบ่ เพราะว่าอ่อมกบใส่ใบบักกูดจักหน่อยเนาะ ผักขี้แสด ผักขี้ขม หรือว่าผักขมนะจ๊ะ มันจะเกิดอยู่ตามพื้นดินทั่วไปเนาะ เป็นลักษณะแบบ พุ่มๆน้อยๆจ้ะ รสชาติมันจะออกขมๆหอมๆ นิยมเอามาใส่พวกแกงพวกอ่อมอาหารอิสานต่างๆจ้า นี่ค่ะ ผักต่างๆเริ่มสุกแล้ว เราก็ยกหม้อลงได้เลยจ้า อันนี้ <laughs> อ่างไกลๆก่อนจักหน่อย แต่ว่ามันอาจจะบ่ค่อยชัดเด้อค่ะ เพราะว่ากระถินน้อยใช้เตาถ่าน มันบ่มีเครื่องดูดควันนะจ๊ะ มันก็สิเป็นควันเป็นอิหยังจักหน่อยหนึ่งเนาะ นี่จ้า สุกแล้ว อากาศหนาวๆ ลมพัดมาวอยๆ กินข้าวกับ อ่อมกบ อ่อมบักหอย อ่อมอีกะปู คุ้ยผักคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆจ้า โอ้ยพี่น้อง สุดยอดชีวิตแล้วค่ะ กินแซ่บนอนหลับก็สุดยอดแล้วชีวิตคนเรา โดยเฉพาะได้กินอาหารบ้านๆเรายิ่งแบบว่ามีความสุขเนาะค่ะ อันนี้สำหรับกระถินน้อยเนาะ กระถินน้อยเป็นคนมักกินอาหารบ้านๆ กินอาหารอิสานจ้ะ เวลาได้กินก็จะมีความสุข มีแรงกายแรงใจในการสู้งานต่อไปจ้ะ มาเด้อ มากินข้าวแลงกับกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย มื้อแลงนี้ถ้ายังบ่มีแจ่วจ้ำ โทรมาสั่งที่เบอร์นี้เลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมค่ะ แบบกระปุก70บาท แบบถุง180บาท ได้ครึ่งโลเนาะ อันนี้เป็นแมงดาแท้ๆที่เอามาใส่ในการตำแจ่วจ้า